สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาพบกับผมแปมนะครับที่ช่อง Kakoh วันนี้เนี่ยผมจะพายูโรแล้วก็เพนนีนะครับ มาสวัสดีเพื่อนๆด้วยมานี่หน่อยเร็ว ยูโรตัวมันเริ่มเลยนะครับ นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา แนะนำนะครับวิธีทำความสะอาดนะครับอยู่2อย่างนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเจ้านายของเรานะครับ นั่นก็คือหูแล้วก็ตานั่นเองนะครับ เช็ดที่ตาแล้วก็เช็ดหูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เนาะ
เล็กเรียวตัดง่าย
โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับ อย่างแรกเลยนะก็แน่นอนครับเป็น ที่เช็ดหูนะครับ เป็น cotton bud cotton bud นะ ถ้ายิ่งได้ไซส์เล็กก็จะดีนะครับ ก็จะดีมาก แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างที่2นะครับก็จะเป็นโลชั่นสำหรับเช็ดหูนะครับ ก็อย่างตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นของ Top Sense นะครับ คุณสมบัตินะครับก็คือกำจัดคราบไขมันขี้หูและสิ่งสกปรก ไม่ให้เป็นที่สะสมของไรหูและเชื้อโรคนะครับ ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับที่ก่อนหน้านี้ใช้อยู่นะครับ ก็คือจะเป็นตัว Oily Clean เพนนีบางลูกนะครับเป็น Oily Clean นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าจะมีความมันนะครับ ตัวของเหลวเนี่ยจะมีความมันอยู่เวลาที่มาเช็ดหูแล้วเนี่ย พันธุ์เปอร์เซียนะครับ ขนบริเวณหน้าหรือว่าหูเนี่ยจะเยอะก็จะทำให้ หูเนี่ยมันดูเหมือนสกปรกนะครับ ผมก็เลยชอบเป็นตัวนี้มากกว่านะครับ Top Sense ก็หมดไปแล้วสำหรับอุปกรณ์เช็ดหูนะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นอุปกรณ์สำหรับเช็ดตานะครับ ซึ่งผมใช้ทางลัดนะครับด้วยแผ่นนะเป็นแผ่นเช็ดแผ่นเปียกนะครับสำหรับเช็ดทำความสะอาดรอบดวงตานะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ย เหมาะแล้วก็อ่อนโยนนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องแมวหรือว่าน้องหมาก็ตามนะครับ ตัวนี้ที่ใช้เนี่ยจะเป็นของเพจเอทนะครับเพจเอทโอเคนะครับ อุปกรณ์เราก็มีเท่านี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นจะ พาเพนีนนอนที่ตักนะครับ มาเพนีนอนที่ตักพี่หน่อยนะคะ โอเคครับ แล้วก็ผมจะใช้นะครับเจลแอลกอฮอล์เนาะในการล้างมือก่อน แล้วก็ตัวแรกนะครับจะเป็นหูนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะเป็นโลชั่นนะครับแล้วก็โลชั่นจุ่มเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เช็ดที่หูทีนี้มาดูตรงหูนะครับของน้องเนี่ย ก็จะ เวลาเช็ดนะผมจะเช็ด2ส่วนหลักๆนะครับ ก็จะมี รอบนอกนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับทีนี้ก่อนหนึ่งผมจะเช็ดข้างนอกก่อนนะครับ เวลาผมเช็ดผมก็จะ ปาดออกแบบนี้นะครับ ครับบางทีก็จะมี คราบอาหารนะครับบางทีกินข้าวเสร็จน้องๆกินอาหารเสร็จเลียมือนะครับแล้วมือก็ไปติดตามหูต่อนะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับใช้แบบไม่ต้องกลัวเปลืองหรือกลัวเสียดายนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้แบบที่แพงมากอยู่แล้วนะครับก็เน้นพอ มันเปื้อนหรือสกปรกแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับที่ผมบอกหู จะมี ขนเยอะนะครับตรงหูถ้าใช้ตัวที่เป็นมีความมันมันก็จะติดนะครับตรงขน เราใช้มือช่วยนิดนึงนะครับ ผมใช้การรูดนะครับไม่ได้ดึงนะ น้องก็จะไม่เจ็บนะครับ นะครับประมาณนี้ เช็ดหูหน่อยนะคะ เวลาที่เราจะเลี้ยงแมวนะครับก็ต้องคำนึงไว้ด้วยว่าต้องเสียสละเวลานะครับส่วนตัว เวลาสุขสบายของเราบางส่วนนะครับมาดูแลน้องๆนะครับก็ เรารักเขาเนาะเลี้ยงเขาแล้วก็ต้องรักเขาเหมือน น้องนะครับเหมือนลูกคนหนึ่ง ส่วนยูโรก็ กินนะครับเลยไม่ยอมมาให้เช็ด โอเคนะครับ นี่คือรอบนอกก่อนนะครับประมาณนี้โอเคครับถัดไปเราจะมาเช็ด ข้างในนะครับข้างในรูหูนะซึ่ง เหมือนกับคนนะครับเวลาเราเช็ดหูเนี่ยเราก็จะไม่ ล้วงลงไปจนถูกแก้วหูนะครับก็เดี๋ยวจะทำให้ได้รับบาดเจ็บได้เราก็จะเช็ดนะครับถึงแค่ พอเท่าที่จะเช็ดหรือมองเห็นได้เท่านั้นนะครับ นะฮะ สังเกตเวลาผมจับหูผมจะไม่ดึงแบบนี้นะครับจะใช้การคีบแล้วก็เปิดเพื่อที่จะให้หูเนี่ยไม่ตึงเกินไปนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับในการคีบแล้วก็เปิดนิดนึงนะครับ เพราะว่านิ้ว2นิ้วนี้เนี่ยแรงมันน้อยกว่านิ้วโป้งถ้าผมใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้ดึงเดี๋ยวจะคุมแรงไม่ไหวแล้วก็ทำให้น้องเจ็บนะครับจะใช้วิธีแบบนี้เอา โอเคนะครับดูนิดนึงนะ ก็จะมี คราบเล็กๆน้อยๆนะครับเหมือนขี้หูคนนะครับ ตรงนี้มีขนเยอะนะครับก็จะทำให้ น้อง อาจจะ คันๆได้นะครับ เดี๋ยวขอ ปิดท้ายอีกนิดนึงนะครับสำหรับฝั่งขวา ยูโรกินอิ่มแล้วต่อไปตาหนูแล้วนะลูก <laughs> โอ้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 โอเคนะครับข้างขวาเสร็จแล้วต่อไป มาข้างซ้ายนะครับ มา ก็จะพลิกตัวนิดนึง <laughs> เหมือนเด็กนอนตักเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เช็ดหูเสร็จแล้วนะครับทั้งสองข้างนะครับสำหรับเพนนี เพนนีชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวจะเช็ดตาให้เพนนีนิดนึงนะครับสังเกตดูที่ตาของมีก็จะมีคราบของขี้ตาน้ำตาอยู่นะครับโอ้ดิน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  แผ่นเปียกจะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคทีนี้ เวลาผมจะเช็ดนะครับจะทำลักษณะนี้นะขั้นแรกก็จะทำการพับครึ่งนะครับเอานิ้วชี้นะครับวางไว้ตรงกลางแล้วก็พับครึ่งแบบนี้นะครับหลังจากนั้นพับอีก ครึ่งหนึ่งให้เป็นลักษณะเหมือนกรวย นะแล้วก็ เช็ด ที่หนึ่งข้างนะครับ นะ เราใช้เช็ดข้างซ้ายก็เช็ดแค่ข้างเดียวนะครับ แต่ปกติผมก็เช็ดให้อยู่แล้วนะครับก็จะไม่ค่อยมีคราบมาก เวลาเช็ดเบาๆนะครับแต่ว่า มันจะมีบางจุดที่มันเกาะเนาะเวลาที่เราจะทำการเขี่ยนะครับคราบเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ต้องมั่นใจว่าตัวที่เราจะไปจิกหรือไปเขี่ยมันออกเนี่ยต้องชุ่มๆหรือเปียกๆหน่อยนะครับโดยตัวกระดาษนี้แหละนะเวลาที่มันเปียกมันก็จะทำให้ตัวคราบเมื่อสักครู่นี้ออกได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้เนาะตาน้องก็ จะ ไม่มีคราบนะครับ โอเคทีนี้ เราใช้แล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนเนาะ เราจะไม่ใช้แผ่นเดิมนะครับในการเช็ดทั้งสองข้างเพราะว่าถ้าหากว่าข้างนึงมีสิ่งสกปรกหรือว่ามีเชื้อโรคเนี่ยก็จะทำให้มันไปติดกับอีกข้างหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำการเปลี่ยนนะครับแล้วก็แน่นอนว่าตัวนี้จะต่างกับตรงหูนิดนึงนะครับเพราะว่าตาเนี่ยผมใช้นิ้วนะโดยตรงในการที่จับแผ่นนะครับซึ่งถ้าอย่างที่บอกไปว่าถ้าตาข้างซ้ายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันมีเชื้อโรคนะครับหรือสิ่งสกปรกนะมันก็จะทำให้ไปติดข้างขวาด้วยผมก็ต้องล้างด้วย เจลแอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับของเพนนีนะทั้งหูแล้วก็ตานะครับ สะอาดเรียบร้อยแล้วไหนดูซิให้กล้องดูหน่อยค่ะ หนูสวยหรือยังคะลูก โอเคนะครับเพนนีเสร็จแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเป็นยูโรนะครับ โอเคไปลูกไปเสร็จแล้ว ยูโร ยูโร โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำกับยูโรเหมือนกับที่ทำกับเพนนีนะฮะ โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการเช็ดหูแล้วก็เช็ดตาให้กับยูโรแล้วก็เพนนีนะ ก็การเลี้ยงแมวนะครับมันมีภาระนะครับหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับรวมไปถึงเวลานะครับที่เราต้องให้กับมันเนาะ เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการเช็ดหูเช็ดตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับยิ่งถ้าใครเลี้ยงระบบปิดแบบผมแล้วด้วยเนี่ยก็ยิ่งต้องเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับเกี่ยวกับการทำความสะอาดหูแล้วก็ตา ครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้เทคนิคดีๆนะครับเกี่ยวกับการเช็ดหูแล้วก็เช็ดตาให้กับเจ้านายของเราไปใช้นะครับวันนี้ผมแล้วก็เพนนีนะครับก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเหมือนเพนนีอยากจะไปแล้วนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับเพนนีด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายเพนนีบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย